สวัสดีค่ะพ่อใหญ่ค่ะ
ครับ
พ่อใหญ่มาแต่ไสน้อนี่ค่ะ
มาโพนทองครับ
มาโพนทองบันสิไปไสบันสิไปไส
ไปโคราชครับ
ปาดย่างเอาบ่
ครับ
บ่เมื่อยบ่บานนี่
เมื่อยครับ
ว้าเมื่อยบัดสิอยากให้พ่อใหญ่ไปขึ้นรถอยู่หล่องค่ำนี่บ่ไกลเด้อ่ะเอาเอาไปใส่ร้อยหนึ่งเด้อค่ะได้กินอยู่ระหว่างทาง
ครับ
บานนี้บานนี้อันคันสิเดินทางกลับเด้หันบานขึ้นรถอยู่หล่องค่ำสิได้บ่ไปได้บ่
อ๋อ ทางกลับบ่ครับ
ค่ะ
ครับ
ยามไปขออยู่ขอกินเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเฮาซื้อกินจั่งใดมีเงินบ่หั่นนี่
มีอยู่ครับ
ก็ก็มีอยู่แต่ว่าอั่นค่ารถไปบ่ถึงแม่นบ่
ครับ
เออได้ไปขอเพิ่นกินอยู่บ่ยามนั้นเพิ่นมีผู้ใจบุญให้แหน่บ่ล่ะ
บ่ครับ
บ่มีบ่
ครับ
ก็เป็นเป็นหยังคือได้มาย่างจั่งซี้เป็นย่างละเหเร่ร่อนจั่งซี้ค่ะ
มีแต่ซื้อ ย่าง หา ไปหาเฮ็ดงานครับ
อ๋อค่ะค่ะจั่งใดก็สิกลับบ้านบ่หั้นบัดนี้
กลับอยู่ครับ
เนาะอ่ะเอาไว้อีกร้อยหนึ่งเด้อย้านย้านบ่พอกินเก็บไว้ไว้ใช้แต่แนวมีประโยชน์เด้ออย่าไปกินเหล้าเด้อ
ครับ ครับ ครับ
ดูแลเจ้าของสิมาเฮ็ดงานหยังล่ะค่ะ
แวะไปลงเรือครับ
ค่ะสิให้ไปส่งร่องคำบ่
บ่ครับ
บ่เนาะ
ครับ ครับเออ
อ่าอ่าจั่งใดก็เดินทางโดยปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ มีรองเท้าอยู่เนาะ
ครับ มีครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปก่อนเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะ ปลอดภัยเด้อค่ะ ปลอดภัยขอให้ถึงจุดหมายโดยปลอดภัย ค่ะ โอ้ยมาพ้อพ่อใหญ่คนหนึ่งย่างละเหเร่ร่อนอยู่ขับรถผ่านมาพอดีค่ะกะตะลิโตนเพิ่นค่ะเนาะ